สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวบนตรง รวมสูตร A บวกสูตร B บวกสูตร C ชมกันนะครับรวมสูตรไปเลย แต่ก็จะมารับชมเรามาดูคำเตือนไปก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่ม คำนวณกันดูนะครับ A บวก B บวก C หมายถึง ใช้สิบบน A สิบบน C สิบบน A B C มารวมกันนะครับ แล้วก็หน่วยบนหน่วยบน A หน่วยบน C หน่วย A B C ที่ผ่านมานะครับเอามารวมกัน อันที่แล้วคือแยก แยกกับรวมมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ลองรวมลองดู สิบบน A B C รวม ศูนย์ถึงเก้าอันไหนจะ มาเยอะสุด มาตัวไหนไม่เยอะก็จะเป็นตัวเด่นนั่นเองนะครับชุดอยู่นั่นเอง ศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มันมีเก้าตัวเนาะ หนึ่งมี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหนึ่งมีหกตัว สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด สองมีเจ็ดตัว สามมี หนึ่ง สองสามสี่ ห้า ตัว สี่มี หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดตัว ห้ามี หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว หกมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดตัว เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว แปดมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว เก้ามี หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว ดูหลักหน่วย หน่วยศูนย์มีกี่ตัว หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดตัว คนมีเจ็ดตัว หนึ่งมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด หนึ่งมีแปดตัว สองมี หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดตัวสามมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าตัว สี่มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดตัว ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว หกมี หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกตัว เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดตัว แปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าตัว เก้ามี หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า เก้ามีสิบตัว จะเอา ผิดหนึ่ง ถ้าเอาไม่ผิดก็คือเลขเก้าเนาะ สิบสูตรถ้าเอาผิดหนึ่งสูตรก็คือ แปด สาม สิบสูตรไม่เต็มสิบเนาะ ศูนย์ เก้าสูตรเจ็ดเก้าสูตรเก้าเก้าสูตร ถ้าเอา ผิด สองสูตรคือแปด แปด แปดแปด แปด นี่ลองดู สิบบน รวมนะ บนรวมก็จะได้ ชนศูนย์ เด่นสุดศูนย์ เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้าเด่นสุด ตัวรองแปด ชนแปดสุดก็คือ หก แปด หกแปด หน่วยบน รวมสูตร เป็นสุดเก้าชนเก้า ให้ชนสิบสูตร ชนเก้า แปดสาม เก้าแปดสามตัวรองก็คือ หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด เป็นสามตัวคือเก้าแปด สามรอง หนึ่งสอง เจ็ด จับคู่ได้ตามนี้ สิบบุญ หน่วยบุญ ได้ตามนี้คือ ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า แปด เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง สอง เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า เก้าแปด เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด หก เก้าหกแปด หกสาม หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด แปดเก้า แปดแปด แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด จะได้ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ รวมสูตรแล้วถ้าไม่หลุดก็ตามนี้นะครับ ก็เด่นคือ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า แปด สาม เก้า แปด สาม เก้า แปด สามก็ได้ต่อ ช่วงนี้นะครับ โซนเด่น จะอยู่ใน ชุดนี้นะครับชุดเด่นสุด ชนเด่นสุดตัวนี้ชนเด่นรอง รองก็มาได้นะครับ เด่นสุดก็นานๆมาทีส่วนใหญ่มันจะมา เด่นรอง แต้ม สิบหน่วย บนเด่น สองสี่หกแปดเก้า เด่น สิบหน่วย ศูนย์สามหกเจ็ดเก้า สองสามห้าหกเจ็ด แต้มสองสี่หกแปดเก้า สองสี่หกแปดเก้า หนึ่งสิบหน่วยศูนย์สามหกเจ็ดเก้า ศูนย์สามหกเจ็ดเก้า สองสามห้าหกเจ็ด เจ็ดเก้าแล้วสองสามห้าหกเจ็ด สองสามห้าหกเจ็ด สามมาหมดเลยสามกับเจ็ด ชนอะไรสามหกเจ็ดหอมเจ็ดนี่ต้องมาหมดเลย สองสามห้าหกเจ็ด สองสามห้าหกเจ็ด หนึ่งวงสองบวกก็จะเป็น ตัวเด่นคือตัวนี้ สองบวก หนึ่งวงสองบวก เจ็ดเก้าเก้าสาม หนึ่งวงสองบวก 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 หนึ่งวงสองบวกหนึ่งวงสองบวก ตัวเด่นคือ ตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับหนึ่งในวงหนึ่ง ขีดเส้นใต้ในวงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดนี้นะครับ ชุดที่น่าเลือกนำไปเสี่ยง ตัวรองก็คือ สองบวก ตัวรองคือตัวสองบวก นั่นเอง หรือหนึ่งวงหนึ่งบวก ถ้าหนึ่งวงไม่มีบวกก็เป็นตัวอ่อนไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอ่อนไปไม่มีบวกหนึ่งวง นี่ก็เป็นตัวรองได้ สองบวกเจ็ด เจ็ดก็คือสองบวกรองได้ นี่เป็นตัวอ่อนไป จากช่อง สูตรหวยไทย ฟรี หนึ่งพฤศจิกายน หกเจ็ด ห้องตำบลตรงรวมสูตร A B C D ห้องตำบลตรงรวมสูตร A บวก B บวก C ได้ตามนี้นะครับ เด่นสุดก็คือ หนึ่งวงกับสองบวกที่ขีดเส้นใต้นะครับ
เนื้อหมูสดๆมาแล้วค่ะ
หนึ่งวงสองบวก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เนื้อหมูสดๆมาแล้ว
โชคดีครับ